อันนี้ก like, er ็รู้ตมาให้บุตรซีซ like, like ีเทนิดากัปีเต็คู่เ e กียรติห็นะฮะปีเกียรตทเอกปีโตมานารอบโลสิบโลพยานนกวฮะบ้าปิลี่ิบิลูอยเตมาตรูปบีหฮงีดุปะมีผู้นก่หนก็ฮะต่มาออแค่สิโดอุดดิตัว้กัปีเดออนัมฮะสมุนเนสีลบลีฮะเออแต่รื่องเบอบลีฮะมนทำสุ่วมันหดแล้มาเวเท นิดาแทนนักแหรีก็พูหนอกมค่ดีกาแมทเธอตาสุนูเปล่าจิ้นรู้ว่าลาราโมเรลลาแฮแต่วิไปเห็นแต่โทวร์ดวยีดีโอคุณนะแม่เนาะอ๋อไชุดดุนเนฮาจะชอบมาเรกชอบไปก่อนแฮคุณอากูแคระไปดีชุดูุนเนตาโปเป็นดาวผู้ชมผู้ก่หแฮคุณเนาะเล่าเสร็มาเป็นแรขค่ะสี่เย็นนี่เกยเลาะให้ตกเกเชยให้ตกเป็นแลกค่ะสี่ยี่มาแต่ละาบแต่เราบายโตเราบไปก็อนแฮมีนักจัลลาแคเดร์ไหม ตับลาประสิ์เจดาเป็นีมาเปพด่านีิปซบปชานุปาตนาตัวรบนตบานตัวรับานกช่ปาุก็แหรโลนอกจากตัวเงี้ยลดตัยเงกเสีลป่านุกระเปปลอมมู่นนอกจากตัวเงี้ยมาเมดดัลลเบอร์ตัวบกูเอนตวบานกูตาบกูน่ะก็ให้เนี่ยเนี่ยมเปนชนเมทโธจัซิบอตัลรบา ي ن ي ن ي ok ا, ตบนะก็แหตรบาตมัเปเมกซีสิยานก็ไม่ได้เาปิดดัชจันีโซลเลียจันมีาโาลเมีกูะ 308ဘယ်လက်ခါကျဲဘတော်စစ်စစ်ကွန်ဒိုကိုဟင်းမားစတဘပေါ်ချာနူပါတနတလပိုင်းနဲ့လပိုင်းတော်လို바이ကူကောဟဲကုလာတဲမာဘယ်ဟင်းနဲ့ open ni roman ကောဟဲဘယ်ကွေလိုတဖရတဖရမပါတဲဟင်းနရာတဖရတဖရမအန်ဒါစတဲနီတရှူတရှီရဲဘဘရက်တဝဲဘနာဒူဘနာပတိဘဘတဖရတဖရမ9020ပဲကောဟာနာဒူဘဘနာပတိဘဘနီ ම පි කකුබේ ටිිටිශේ ඔබ ට බිකාක් ගීත ප්‍රේ න සැන්නස ල ලොපු ට ලාපක හ බා කියල්ලා නෑ කියසේ නමටයි බැනසිී ඉෂෝට තරත්තික සකහ. කිය කියල්ලා හෙන ම පුනනි අතන්නම ත ික නොකු පෙ පේ දන අහනු මත බික නොක පි පේපනකා බික නොලත්හක පෙන්න්න නතුම පෙහිනෑ කියල්ලකාහ. අක නොපවෑ අත නාවෑ හෙෙනම කියසේපැකා පටමන්නේ ක නොප වැෑහෙනම කියසේපකා හ. ก็ยเลยาก็ยัลตัวเให้นมาเป็นแม่บุตรเองนะแลเชือตั้นานก็โนกไปถบเด็นนะให้หนตนาเลยก็นกไปกนตัวเเป็นแม่พุดหนาก็หายเดินตนานใอตนานนะโนรัฐถือก็เป็นนานาให้นะมักเยี่ยนละก็หายเดินยาวเข็นนะกนมากก็เป็นนานานสูงยังนานเจะเบไปเดินนาให้หนึ่งนานก็โนกไปตัวเจ้า okay banatna arnosh che ga pe katna ve hinama e namape e lo ne gyesh re ba ko ha gyesh e hinama kno ko lu ko pe tanana ni namake gyesh ga ha pe lha he no pute ashaw ha na na hinik kno ko pe atna makno pe puna ko pe me ka kya pa shol wing en ado ga ha နရန္ဒနဟိနကနကပအတနကနကပနန္နာနကနလကပဟိနမကေလပနကဟကေလနကေရှိမပတမ္မချလပနဗနိကေညာဒူဟိနမကနိုတတိဖရစီနမနီပတကကေညာဒူဟိမစာဘ60နနိ60ဘတမ60တပထဲနေထေကစာဘ60နကဟစာဘ60နတပထဲဟိနမတဘေကနိုလလတဂိတဖဲမတုံမာတထေပါနေမှုဖရေတဖရေမတဘေကနိုပိုကလုဆေလူး susu bomma singe buna go ha luo laoshi nge ba da mala ma kuno lo de he pe buno go cha kuno tu de pre song no tu de mup se depression name pu no go ha a bi chena mup se du no tu du he na ma jian na tu go me de ba sada ne piche de a khoi yi de a khoi a siku go ha pom ku ra kuno ma jian na tu go dan na he na ma tu de lo ti piao se he no be ko ni na ma tu ra a to a be le ve go ni na tu ma an na se lu de อพรามูเดอรตยันเลยทีจะซีนมาแต่ถั้นตัวเบรยตัวนั้นตืดูนะเดอร์ตั้งแค่หนามาเวมเตอก็แหกีย์นะอาซิพชันเนี่ยควายเดอรไปดีกู่าอพรามูคนั่นเดียวอาซิชูนตื่นเวไม่ได้เออเดอร์ย์นั่นดูนะแม่ก็แหมูมูเพย์ไปเพอร์โฟไปมิวนาอูตัวว่าเปฮิตเกมไม่ได้อ่อังกฤษลาชาตล้วโมเดมิวเอ่อซีโนเนี่ยนมา

เป็นนาปกีแบบเป็นปรดสตียไลตัวไอ้นาเปเช่นเนื้อไตัวก่อนปเอชื่อแช่ได้เชื่อแช่ปลาปนับเสียว่าเป็นนื้อหนุไวักยานเอร์กี้ให้หมินนี้เอาไปกยานะเมื่อเขาหน้าเราเอราระมาดับนมาโต้กะหรือว่าต้นนี้กวาดเสษตมาน่าอะไมาวัดเสษตต้นนี้ว่ก็แห้อันนี้มาหูจะดูในดุจยาเส้นเล่าจะต้อหนึ่งรันได้ท่อนาแต่ทองงอยากให้น่าไปบีเอเอคเส้นต่ทองไงอยากหนุ่มกิเวตันนี่มินะก่ สมมูลคุยสิฮินะแตดีรัก uh ุเตมาไว้จุลเวาใหนายะเบี้เกล้าทเพร่อนัดัชนีไม่มาเงนริเกียร์เส่เพร่อนั้นรัมีมาเป็นมีจ้าเวสีตรีนี้เงื่อนจุเป็นผอแหอมาสะดุดเวสีเห็นนมาสนานี่เนี่ยนมาสมมิปุตตเตมาอาเซอร์นั้นเพืมาสิ่งี้ยนัญหาต่อแห่มันน่าเป็นมีจ้ากลุนนั่นที่มาเป็นมีจ้าเด้อเอาแก่ฮีคุเพื่นเฮเงี้ยไปตัทวตาเชงลุพูนนั้นที่อ่านแห่ เราเอาเป็นม่าซิสซอนานตอมนาเปตนนีกเด้อเอาแก่ผู้เรียนน่ะแต่หิงย้นนะฮาราเปตัวที่แชกลูนมาตเล็กเลยแบบนี้นนะอสมก่ฮิปุปเปปูดอสมก่ลุเลเลล็บระเบมจาุนี้ไปเหบรนาเบเชสิปลอนเพอป๊ปากอมานนนี้ฮะนี่ใช่หนมาอมิสันนี่มาเปมิจฉาพุนะฮะ pe mi chaw pe puna le pe ra wa to puna ko hai ma me chona ki la ba pe mi chaw ba pe puna ra hai ma sa du wasi no ten ne sim ba pa pa si pichi an me pe kui na hu de hu ma ma me ne ta me ki sa khun ne to chan na ke sa bi pre to ma pe be he jo chan se ma re re to hai ni ma re hai de ma de lu chok ko ตมเมกี่สับปเปเปเปนับเพยไปก็เกดาสัวให้นรกล้ะมาเออไปดไปดูดวรอไอี่ป่งเงี้ยฉันรู้ปะมันน่าเกียสับไปตเตัวให้นกล้ะหนมาปดูจฉันรู้ปะตนักไปเหีู้้นกล้มาสิโลดาจังเงี้ารมาท hea اون นี่ بے تا مودم تے لوپ لا تھی نو تے چٹ تولے نہ ما دے کے یوچر 2026 نی ما رل کے بھی نی میں کو پاس گئے ا کے نو بیک ریکارڈ کے چیو نہ ہے نا کنے نا اوٹو اپ اے پی پیکٹ ڈیٹیل کے wonderful more may he jet do na ma pilo ke yechastrak ko gep lisa gep liman piblapena san cha territory sinima lapo pino pibikopu wenona ga ha net more me pa oloba thola ve diku di ve ne na ma pi de ke chane na thonose chongima re ve ha right em me na ma be be na so pacha chaun na ka na be ha ke sa be peth three besina be hunar kana be do be ku ปลี่ยนเปะแสดงปนปนาเปีนเนี่มีแต่เจ็ดตัวาเตัวนมาเป็นจอนตนางีนก็เหแกีนน้ึกุนเน่นมาเกลวก็เหเกลเอรวนี่กุนเน่ยนะเกซมาคนนก็เป็นกุนเนี่ยมาอันนี้ด้กเกซนาเกุนก็เป็นมาตัเป็นกนโเบตลาบานลาบายตลาบากุนนว่าก็เหนกุนนั้นนี่กุนเนี่ยเปนกนที่เปลีน้าห่งๆคุานรมาเลเดอรมัปลนอ สิ่งที่ตั้งรู้เลยตัวเราว่าเาวาจะดูดเพ่อประสามั่นคงที่เนบัดนั้อควมีหน้าเว้คุยมีหน้าเหวินัดนั้นว่าคุยจะมาโฆษณาดูสิเหตุปัญหานะต่คุยเราว่าคุยจะตีจะเพื่อนว่าคุยจะดูข้อนามเรื่องบ้านอะไรแต่เลุดลอบบัดนั้นใช่ปะมากิโลเดอเป็นเดือนนอสัยบันนันั่นลอบบั้นเป็นลูกคุยบุฟเฟ่ลูกคุยบุฟเฟเสียสี่เป็นอะไร กูจะเลือกขานาวะเหรวะเหรอัดเพลือกานาวะคุยกันตัดเพลือกข้าวนาเหมือนไรตัดเพลือกข้าวนาอะวันต่อหน้ากว่าเมื่อสันที่หิดะพันโนน่าวาดุจจิหินะยอะต่อหน้ากูตั้งแต่ดิสีบันนากี่ยวกับเสงอันหนามากี้ว่าสารตัดเพลือกหินมาหน่อยอย่างนี้นะเนี่ยท่าตัดเสกเข้าเนี่ยท่าตัดเสกคุณป้าวะเหรอแก่ซิวหน้าดำรีอ่าสมศรีดิสีไปสิอย่างนี้ตัวนึ่งมาเดี๋ยวส้นเนี่ยท่าตัดเสกคู่เดียวนะมันนะ โอเคเว้ยนะทั้เ้งห้อีเว้ยนะทอด้คุยมาป่าวบรัวอุปตัเ้แกซิวนั่งดีเอ่อไม่ได้สมมติแม่ก็ยัูสูเหรออิมินตีเฮวันนมาเดพินนดิตสมีโดนมาเอฟซีพิงเงินเว้ยในสกิวในยีบานในแม่เด่นดนโดดึกวันนี้จะสยกวันนี้เออเอันนี้แฮคุณเนเราเสนทำนเสงาตีวิวิชนะก็แฮนมา อ๋อโอเควัน okay, น mm ่ะทอกูอ hmm. ย mm ่างเงี้ยเซตตี้หน่อยแล้วก็เตอพาเฮเตอพาเฮเนี่ยนะเนี่ยอ่าเตอปากูน่ะหูบิคอร์ปเลย์น่ะทอนน่ะแซงอ่ะดูเดี๋ยวเข้าตีนน่ะสุเฮนโนเนาะแบบเดมิโอแบบก็ฮะนำเดชิคาโกอิลินอยส์น่ะก็ฮะน่ะอู650นน่ะก็แล้วน่ะ ปอนูตัวไรตัวมีตีมาเฮาตัวตัวนะเฮดรรมิวสนเราปอปาเราก็เลยตัวชาเดลไลบันปนก็ใหเรามนักขุนในน้เราสปีอีแบบนั้นนะทอนซงาตีเดอวิชาลรีเอฟซีพีตีในนมาเกวนนทอยงงานเสตีนัก็ฮอตนานนะมาเกีบ้านเฮสมนชาวชิโกอตั้นานะเซลาบายปาเวไปกยรเลยแบบไปกยนะเฮายะพิชาเทียลซนะเอมาจะเทียเ วิ่งๆน่ะโนเวตตชาวแถคุณยายบ้านไฮนเห้วิ่น้ไปบ้านอ่ะว่พิชามาเที่ยลุยเอาะพิชามาหยาปนปนน่ะว้นี่เนเหอันนักมอดกว่าเด้เออพิชานะโฮเดกเยส์นะฮห้ไปดแม่คาเสนะน้าหนนี่มาเสตตื่นกัวมันน่ะนะอเหเอลิเบอร์ตลใบนะโฮเกนอ่ะบะระโอตลบเกระบียพิตาเกพิชามาก็อตลาดโตโต้หน้าเตตลาดโตโตน้ก็เห้ละพิชานะอหยาเกลี่หนรก อ่าไอ้ทีอหยาเนี่มาบู๊ดาก็เชื่อเคนะว่าเป็นตั้งมาตัวช้าอ่าตัวลายเหมันได้พิชาหนหนูชาตัวลายเหงมันอาศัยแต่ละบอย่างก็ได้พิชาน่ะเอาประตให้มาอาอหยาแกะหุ่นกระลกตาชอก็เลยตกี้อยูนั่งก่ในให้นะมาอาแต่หนาเนี่ยหนาเราต่ละตัวอุป่ากูลาเซลล์ลาปากแกสซอเล่ยปเปียพิชานี่หยาเล่นเล่นแห่เดี๋ยวรอเนาะมาปนน้าปนน้ามาพิชามาหยาเวะแม่เนี่ยละ กอหยาน้มายอเบอร์นาวลออนาืิวลออพูน่ะเหู้น่ะพูน่ะเส้นหะาบในมาต่ลับปนะมันนัน่าะกอ่าหยาตัวคุณเนนเสนหะม่อเอนแต่แค่ตูนก็เวเบอร์เทเปือค้นมนมาอันมอันน้เลโซเลกุนักสซเลเป็นปล่าวปัจจุบัเห้รัมมูรมูร์เนอะไรกนี่ยกเสมาสิล็ากับตู เฮ้นมาเพืนอทเจ็ไปกว่าให้นักกูนะเกิดรัวเนอเราบ่นเนในรูวิดีโอนี้เด็กเล่นไม่ได้ในรูตว่านารเป็นตัวบีชิริกี้ก็เป็นตันีก็ อันนี้ฮะอนาคนาเปแลขาโตมันตัวกฮะเปซีให้กับแม่นาเกยี่ให้บัเท็กซัสบ้านอันเีนะคลูปิชเปียวซีเวดอล์คีนังก็ฮะเปให้ลน่าซิเชเกย์มุพรีนาซีอยู่ก็บไอากบบเบพี่ให้บัเท็กซัสัน่ะบหตอ้พิจตึกับปีบเลซีหุ่นกลอกซีก็ฮะเอ่อหุ่นกลอซโอซีดรู้ีปีให้บิกซีโอัวนนปีรขากับแวเกยซีนะซีพีให้โอนิดเน่แท็กซสอน่ะมาชีชันิกเบอร์เนี่ยมาปเลขาก है? तो सी हे थे नूफ्री नितो फैमिले नो लोलो पील खाग मैं पेसीग तेगा लो नीट आई डी इस बीमे बेग अपे उन्े सक्सेस बना पेहेलो मी नो हे थपा बा, तो के रोड रो ना, ना पील खा लोहे मेघ लुन है न เออพี่พีนอาอยู่อามีนะก็แห่ๆป้าเบสีอุ้งเปลก็บัวปีเกย์เออนุ่มยากับเปลี่ยนตเอหน้ป้าเบสคุณ้นในนัดดับกินในร้านนะสิเลขาต่ออะไรตัวหน้าเลยก็แห่ตีเลขาตัวหน้าแบนี้ฉันเอาไปที่เจ็ดแล้วก็แห่วันี่ะขึ้นในน่ะปีเลขาตัวมาเกย์แห่เลยกับปีบัตรเช็คเช็คกันนะแต่เอาชื่อแค่ตัวก็บแว่นน่ะตะลับใบหน้าใบตตะลับใบบัตรน้าขี่ยว่เอาแหปานุลี่กัปแว่ปีบัตรน้าขี่มาปานุมานีแว่ก็แห่เลขัาตัวลาลาหุ่นละมานตัว อ่าเห็บวิดร์ร่าพิเศฮะเราไม่ตองสุขเรื่อลบว่าเราเห็บวิดร์าสีเปร์ปลั๊จื๊อเก็บลูปต่อพอดีกูเป็เห็นนะรเป็นตัวถ้าเชื่อโลโมเปียจ้าเป็นคนเนี่ยมาเป็นเม็ดอาชัดจุงย้นะฮะเ่าพิเศษเนี่ยก็แต่เดิเป็เหตุการ์ลูตัวคนเนีมาแต่ลบแบกเกลัวเป็เงี้ยชัวร์ชัวก็เห็นคนนู้ตเรา तu tat सe pहेk लुpo sie kोpanva हä d बi